ผมจะพาทุกคนไปดูฟุตบอลไทยโซน วี ไอ พี ที่ feel แบบเป็นเจ้าของสโมสรน่ะที่ได้เจอกับนักฟุตบอลดังๆ และได้คุยกันแบบใกล้ชิดเลย ไปดูกันว่าเจ้าของสโมสรหลังจากจบเกมแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรกัน โคตร exclusive
วันนี้มีมีแนวร่วมนะมีแนวร่วมอยากมาดูฟุตบอลด้วยกันชื่ออะไรครับ
เปิดค่ะ
น้องเฟิร์น
โอ้ยน้องเฟิร์นเป็นแบบ
น้องเฟิร์นบอกเลยเป็นตัวตึงไทยลีกนะ
แฟนคลับแท้ของไทยลีกเลยอะ
เออขับแท้ไทยลีกนะเออมาฝึกงาน
รู้จักทุกคนอะ
The Snack ครับรู้จัก michael byrne ไหม
โอ้ยไม่ได้ยังไม่เกิด
รู้จักรู้จัก
รู้จักเหรอ
ยังไม่เกิดยังไม่เกิดตอนนั้นนะ
ตั้งแต่รู้จักครั้งแรกตอนรายการอะไร
รายการฝรั่งไทยลีก
โอ้ยทำไมฝรั่งต่างชาติไทย
ฝรั่งไทยเอ้าเราเป็นฝรั่งนะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ชอบ
ไม่เจ้าฝรั่ง
ไม่ชอบให้ใครเรียกฝรั่งไม่ชอบไม่ชอบเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วก่อน
แล้วตัวอะไร
อ่ะฮะ
โอ้ยวี
เฮ้ย
ไอ พี ชัดๆเฮ้ย
โอ้โหย
บอกแล้วมึงอยู่กับกูไม่ต้องห่วง
เอ้ยสุดยอดระดับฝรั่งไทยลีกแล้ว
เฮ้ย
ต่างชาติต่างชาติ
ต่างชาติ
แล้ววันนี้เราจะมาดูฟุตบอลแบบห้องประธานสโมสรน่ะ
โน้
เออ
ไอ้ผมโทรหาปะ
เอ้ยโทรหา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 
ฮัลโหลโอเคเขาไม่รับสาย
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้โทรเลย
โตไมเกอร์
เออ
วันนี้ผมจัดเสื้อพิเศษที่สุดในโลก
เอ้ยในโลกเลยอุ้ย
ทุกคนรู้จัก
บอกบอกผมได้ปะเนี่ย
เจ้าชายของบรูไนนะครับไปอีกโอเคีย
บอก
เฮ้ยรู้จักไหม
ใช่
ถ้าอยู่กับผมไม่ต้องห่วงผมจัดให้นะครับ
โห สุดยอดมากสุดยอดมากนี่เข้ามาก็แบบเอ้ยมันมี shop shop สโมสรด้วยนะ
ใช่ใช่มีทุกอย่าง
อยากดูอ่ะพี่พี่หิวไหม
อยู่เสื้อเหรอ
นี่น้องๆหนูๆแฟนๆราช
โอ้ วันอยู่
ราชบุรี หยิบได้เลยนะครับร้านนี้หยิบได้เลย ที่เราเลี้ยงเรา ตั้งแต่มาแล้วนะเลี้ยงโอ้โหเดี๋ยวเลี้ยงอเมซอนคือตอนกูไปเมืองดูเมืองทองอ่ะ
ไอ้แฟนพี่
ไม่มีเลี้ยงแต่แบบโอ้โหพอสาวๆน้องๆสาวๆมานี่โอ้โหเลี้ยงจัง
มารยาทไม่มีอ่ะ
โอ้โหไม่ได้เกี่ยวกับมารยาทเลยเนี่ย
ไอ้น้องน้องน้องไอ้น้องน้องน้อง
ครับพี่
จัดไป
เอ้ยพี่
พี่ดูเขาไม่ได้เลี้ยงแค่สาวๆมึงเอาไปเลย
ไปไป เขาไม่เลี้ยงแค่สาวๆพี่ชายผมเขาสุดๆอยู่แล้ว เอาหนังไก่ครับ เนี่ยถ่ายแอบถ่ายนะแอบถ่ายนะเมื่อกี้แอบถ่ายนะแอบถ่ายแบบอย่างเงี้ย ถ่ายได้ถ่ายได้ อร่อย
ครับ มาน้องมาน้องมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มั่วมาเดินมั่วหมดแล้วอ่ะ เย้ขอบคุณครับครับ ขอบคุณค่ะ
โอเค
เอ๊
ครับครับครับ
เดี๋ยวนะแต่แต่อย่างหนึ่งนะ เรามาดูบอลหรือมามาปิกนิกกันฮะหรือยังไงไปตลาด
หิวเลยอ่ะ
อะไรอย่างโอ้โห
พี่ฮักกินคนเดียวเหรอ อ๋อสามคน จะกินไม่หยุดเลยอ่ะ
เออมึงจะทำอะไรก็ทำไป
นี่แล้วแบบประธานสโมสรเวลามาเขาก็เข้าทางนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
นี่ประธานสโมสรเข้าทางนี้นะผมเคยมาเล่นซ่อนแอบที่นี่ด้วยพี่จำได้ปะพี่ยังไม่เคยดู ไป ทางนี้ เมื่อกี้มามาปุ๊บแต่นึกขึ้นได้มาเล่นทางนี้ดีกว่า
รู้ เล่นก่อนเล่นก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมรู้สึกว่าผมเคยขับรถเล็กๆแถวเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ขับไอโกคาร์ทอ่ะ
อ๋อผมยังเฮ้ย
คันนี้ไงนี่คือห้องของพวกเรา ขอบคุณครับ
โอ้ย
โอ้โห
ห้องบี
ห้อง V ครับอยู่ห้อง วี ไอ พี กูเห็นชัดมากเฮ้ยเขารดน้ำสนามเหมือนกับคลิป
รดน้ำเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะให้มันนุ่ม
ไม่ใช่พอให้ speed บอลมันเร็วขึ้น
อ๋อ
ถ้ามันแห้งมันจะติดเท้า
อ่า
แล้วทรงบอลมัน
อ้าวผมนึกว่าให้มันนุ่ม
ดีครับ
แล้วให้มันเปียกให้สตั๊ดให้แบบ kit man มีงานทำ
ให้บอลไปเร็วครับ
แต่ผมบอกเลยถ้าในการดูแลสนามเนี่ยผมมารู้ทุก process ถ้าใครอยากรู้แบบผมก็ต้องไปย้อนดูคลิปที่แล้วเฮ้ยโอ้โหถ่ายกันไหมครับเป็นไงความรู้สึกครั้งแรกเป็นไง
สวยมากสวยมากพี่
หมายถึงสนาม เป็นไงสาวไทยลีกแม่สาว
สุดยอดตื่นเต้นทุกคนลุกแต่เดินเข้ามาเลย
จริงเหรอไม่เห็นเลย
จริงจริง
เขามีฉายาไหมพี่ทีมนี้
ฉายาชื่อ
ราชันมังกร
นี่ เออของจริง
ของจริงของจริง
ออกไปชอบอีก
ถ้าไม่ตื่นเต้นอย่างเงี้ยจบเลยนะ
คุยกับมึงแล้วเหนื่อยว่ะ ชอบการแบบบิ้วอารมณ์นักเตะด้วยการแบบเปิดเพลงแบบปลุกใจอย่างเงี้ย
ชื่อเพลงว่า
เพื่อชีวิตกู
เฮ้ยร้องไง
ต่อไป
ไม่เอากลิ่นดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดงลิขสิทธิ์เอ้ยไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรครับรู้จักกับนักร้องอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ส่วนใหญ่การซ้อมก่อนแข่งเนี่ยเขาเน้นไปที่เรื่องอะไรพี่
เรื่องปรับ passing ส่งเพื่อนเคลื่อนที่นิดนึงแบบให้กล้ามเนื้อแบบพร้อม
ตื่นตัวพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
กลัวแบบแรงหมดเหรออาจารย์
ไม่มีไม่มีแรงหมดหรอกฟิตอยู่แล้ว มันไม่ได้หนักขนาดนั้นด้วย
เชียร์ทีมอะไรคะวันนี้
วันนี้เชียร์ราชบุรีครับผม
เป็นไง
ก็ ต่อบอลกันได้ดีครับแต่ว่าขอนแก่นก็ไม่แพ้กันเหมือนกันพอๆกันครับผมสูสีครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทีมไหนจะชนะ
ถ้าเราคิดไม่ทันทำไงวะพี่
เรียบอลนะแต่จริง ๆ แล้วพวกนักบอลอาชีพที่อยู่ในสนาม มันจะมีภาพในสนามใครเขาให้สแกนจะดูว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยคนที่เล่นกลางมันจะสแกนเยอะ
ตำแหน่งที่ต้องสแกนเยอะที่สุด
กลาง
กลาง
กลางใช่
ก็คือที่พี่เล่น
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องหาพื้นที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ดูว่าคู่ต่อสู้อยู่ตรงไหนแล้วเพื่อนเราอยู่ตรงไหนด้วย
นักบอลแบบอ่ะเขาก็หันเช็คใช่ไหมบางคนแบบ
ไม่ได้ไม่ได้เช็คไม่เคย
ไม่มีนะ
ไม่มีเลยอันนี้เนี่ยไอ้ไอ้บอลกระพังพรใส่ไปอย่างเงี้ยอยู่เฉยๆไม่ได้นั่งอย่างเงี้ย บอกมึงเป็นเป็น ฝาก
ขอ
แท็กจักรพันธ์พรสายด้วย
เขียนมาเนี่ยเดี๋ยวกูจะให้ดูอะไร
เฮ้ยไม่เอาไม่ดู
ไม่ใช่ผมจะให้ทุกคนเอา
อ๋อ
เวลาที่ถ่ายทอดสดจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้าสอง แล้วเวลาที่สนามแข่งจริงจะอยู่ที่ สิบสามจุดสี่สอง
โอ้ดีเลยเกือบ
ดีเลย์ประมาณ สี่สิบ วิ
อืม
เออประมาณ สี่สิบ วิ หรือ ห้าสิบ วิว่า สี่สิบ ห้าสิบ วิดิ สี่สิบบวกลบไม่เป็นเลยเนี่ยนั่นแหละ เพื่อนๆที่ดูพรีเมียร์อยู่หรือที่ดูไทยลีกอยู่ ถ้ามาดูที่สนามอะรู้ผลไวกว่านะเว้ย
ได้เฮก่อนนะ
เออนั่นแหละ แค่นี้แหละ
ระยะนี้หวังผลนะ
โอ้ยสบู่มากเลย
สบู่
ถึงที่พี่ก็ไม่เปิดเพราะว่าสิ่งแรกที่พี่คิดพี่คือจะยิงก่อน
ไม่แต่มัน แน่นอนแต่ถ้ายิงไม่ได้ก็ต้องดูเพื่อนด้วยว่า
ว่าอันไหนคือ choice ที่ดีกว่า
หรือยิงหน้าโกลเว้ย เพราะถ้าโดนใครก็ไม่เข้า
หิวหิวหิว เขาหิวหิวจัดอ่ะ เราเลยมาเชียร์บอลหรือไม่กินขนม มีโอกาสหลายลูกมากแต่ว่ามันก็แบบ ไม่เข้าอีกนิดนึง
เฮ้ยอะไร
ไม่ไม่พักครั้งแรกมันจะพักก่อนเนี่ย
อ๋ออ๋อมีการเตรียมมุกเลยนะ เอาลงเนี่ยอันนี้เอาลงนะ
เออ ทำไมทำไม
รู้สึกว่าเงียบอยู่นะของขอนแก่น
เขาอาจจะแบบ ไม่มีคนวิดีโอคอลมาเปล่า
เออใช่น่าจะใช่ไม่มีความรักเหมือนมึงอะ ลองถ้าถ้าเขาโทรมามึงทำนี่
มานั่งข้างๆกันไหม
ไม่ไม่ทำ
ถือว่ายิงยากไหมพี่ บอลมันเฉียงไปข้างหลังเลยหรือว่า
ให้เข้ากรอบผมว่าเข้าแล้วไม่เน้นทิศทางแค่เล่นเข้ากรอบ match worn match worn match worn
เพิ่งรู้เลยแหละว่าเป็นเสื้อที่ใส่ลงสนามไม่ใช่เสื้อที่ใส่แล้วชนะ
worn ก็คือใส่ไปแล้วครับ
ถ้าใส่แต่ยังไม่ได้ลง
match issue
อ๋อถ้าไม่ได้ใส่เลยแต่เอาให้
ของฝาก
นั่งข้างสาวด้วย
พาแฟนมาดูอ่ะพาแฟนมาดู
เขาไม่เอาว่ะ
เอาไฟเอาไฟ
โอ้ลูกนี้เป็น เอาไปดูภาพช้าเฉย
อืมล้ำ ล้ำเพราะตอน
เดี๋ยวเราจะไปหาท่านเจ้าชายเฮ้ยพี่ฟ้าอีกพี่ฟ้าอีก ครับสวัสดี เชียร์บอลหน่อยมาเชียร์บอลหน่อยเชียร์บอลให้กำลังใจน้องบอล
มาทำอะไรมาทำรายการ
มาถ่ายใช่ครับมาถ่ายรายการ
มาจากกรุงเทพแล้วก็กลับมา
ใช่ใช่ใช่
กลับมาก็ไปเที่ยวต่อ
ไม่รู้
ไปเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแกแกเป็นเนี้ย
เออเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ตอนตอนซ้อมพี่เบียดเขาได้ไหม
ไม่ได้เลย
เป็นเรื่อง ตัวแล้วก็ยิง โอเค
โอเค
ครับพี่ขอบคุณครับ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 สวัสดีครับ
เราดีครับ
See you, see you.
See you
เฮ้ยมาใกล้ๆนะ
เฮ้ยครับคำคำคำหน้าวะ
อย่าอย่าเอ้ยเดี๋ยวให้จีโน่ไป
ได้ถ้าไปตอนไหนบอกพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นี่
ชวนเพื่อนกด subscribe ด้วยครับ
กดครับกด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 ถ้าไม่งั้นผมจะตีลังกาไปหาคุณ
อยู่ที่น้องของน้องของน้อง
พี่กายอยากได้
ได้ครับ
สวัสดีครับ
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 เกมมา
Hey, the number nine is
สวัสดีครับ
number eleven is a great player.
Number eleven yeah for sure.
ใครๆก็ได้
สวัสดีนะครับ เห็นพี่นพเล่าให้ฟังอยู่
ใช่ครับใช่ครับผมก็เคยมาที่นี่
มามาราชบุรีบ่อย
ใช่
มาเตะที่สนามเขาเหรอ
อ่าใช่ครับใช่ครับวันนี้ก็เพิ่งไป
จะไปฟังเขามากนะพี่นพ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเออมีโอกาสเชิญนะเชิญเชิญ
ครับได้โอ้สนุกมาก
โอเค
Thank you so much. Thank you.
michael byrne
สวัสดีครับ Thank you ครับขอบคุณมาก
ผมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อที่พี่นพ
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้ถ่ายทำได้ถ่ายทำไหม
เรียบร้อยเลยครับใช่ครับ ได้เข้า
แน่นอน
อีกสองตัวแล้ว แต่เจ้าตัวเข้าห้องแต่งตัวไปแล้ว
เฮ้ย
เปียกซกๆเลยนะ
Match worn นะครับ
Match worn
ของเอเนสโตเพื่อนผม แล้วก็
ไปอีกไปอีก
วันนี้ที่เด็ดนะครับที่เด็ดสำหรับวันนี้ก็ครบแล้ว
ครบนะเฮ้ยได้เข้าพิพิธภัณฑ์อีกสองตัว
ก็ได้ประธานสโมสรให้เข้ามาคุยกับเราด้วยขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณครับทุกคนกดติดตามไว้คลิปใหม่มาทุกวันอาทิตย์นะครับ แล้วจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งดังไงกระดิ่งกุ้งกิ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 ้งไปแล้ววันนี้เจอกันคลิปหน้าเลย พอแข่งเสร็จออกมาเจอแม่เจอคุณแม่ ชวนกินก๋วยเตี๋ยวอีก ผมบอกเลยดูบอลแบบประธานสโมสรจริงๆ
นี่นี่นี่ประธานสโมสรอยู่นี่หัวโต๊ะ
ขนาดกินยังกินไม่ยอม เชื่อพี่ยังกินนะ
อร่อยไหมครับทุกคนอร่อยไหมครับ ฮัท
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่ามานี่แล้วมามีทั้งความสุขดูฟุตบอลแล้วได้อิ่มกลับไป
นี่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 
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ครบนะทั้งการที่อยู่ในสนามเสร็จเดินขึ้นมาเตรียมกลับบ้านได้กินเตี๋ยวอีกในห้องประธาน
อันนี้อันนี้อันนี้ผมบอกตรงๆว่า
วนมา
ตัวมันดูเล็กลงไปแล้วมันจะ
ครั้งแรกในชีวิตแม่ไกล
คันนี้คันนี้ รถเราคันนี้
ไม่เลย
แล้วนี้คืออะไรอันนี้กล้องหน้า แล้วนี้กล้องหลังกล้องหลังกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะ
ไม่ไม่ กล้องกลาง
แมนโบด
อ๋อ
แมนโบด
กลางกลางกลาง
กล้องกลาง สื่อมวลชนจะเยอะไปไหนเนี่ยช่องเนี้ย
เซเลบเซเลบเซเลบ
ชอบชอบ
โอเค